จับแมลงทับ จับแมลงทับ บินไปแล้ว นู่นเลย แมงทับเยอะมากครับช่วงนี้ นั่นไง บินให้ว่อนเลย ต้นมะขามเทศฮะ อยู่บนต้นมะขามเทศเต็มเลย นั่นนะบินให้ว่อนเลยนะ ที่นี่เราปลูกมะขามเทศบำรุงดิน เต็มสวนไปหมด มะขามเทศเป็นพืชตระกูลถั่วครับ ที่รากจะมีปมไรโซเบียมครับ มันสามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศได้ ช่วยให้ต้นไม้อื่นงาม ปลูกไว้เยอะ เอ้ามาอีกตัวนึงกี้เนี่ยบินตกตรงไหน จับแมลงทับ จับแมลงทับ นี่ครับ แมลงทับสวยๆครับ สวยไหม บินไปแล้ว นู่นเลย โอ้ จะเอามาให้ผู้ชมดูสักหน่อย เพื่อนๆดูสักหน่อย แมลงทับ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  อย่าเพิ่งบิน บินไปเลย เลย ไปแล้ว อย่าบินลงน้ำนะ เสร็จป่า